นางสาวหฤทัยอายุ ยี่สิบสาม ปี อยู่ที่ตำบลเชียงเหว อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานี นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เข้าพบร้อยตำรวจเอกวสันต์แสงโทโพ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองเลย ติดตามความคืบหน้าเอามือถือ iPhone สิบสอง ขายให้ร้านโทรศัพท์มือถือในราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท เพื่อไปจ่ายค่าเทอม แต่ที่ร้านโกงและไม่ยอมจ่ายเงินและคืนเครื่องให้ และต้องสูญเงินกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ผ่านมา สอง อาทิตย์แล้วไม่มีความรับผิดชอบ วันนี้จึงได้เข้าแจ้งความและจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด โดยนางสาวหฤทัยกล่าวว่า ตนเองมาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยปี สี่ ต้องจ่ายค่าเทอม จึงได้ประกาศขาย iPhone สิบสอง ในราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท จนมีชายคนหนึ่งติดต่อมาขอซื้อ และให้ไปที่ร้านสมาร์ทโฟน ซึ่งอยู่สามแยกทองคำ อำเภอเมืองเลย พี่สาวของตนก็อยู่ที่ร้าน จึงได้เดินทางไปที่ร้าน พบกับลูกจ้างของร้านได้มารับโทรศัพท์ไปตรวจสอบ โดยไม่ถามสักคำว่าจะขายเท่าไหร่ จากนั้นก็ให้นั่งรออยู่สักครู่ และได้เข้าไปสอบถาม ก็ได้รับคำตอบว่าได้โอนเงินไปให้ชายที่ติดต่อซื้อไปในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแล้ว โดยชายคนดังกล่าวนั้นก็ไม่รู้จักกันมาก่อน และไม่ได้มีการแจ้งให้ทราบ จึงได้ขอโทรศัพท์คืน แต่ทางร้านปฏิเสธไม่ยอมคืน บอกว่าโอนเงินไปให้แล้ว หากอยากได้คืนต้องคืนเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทมาเป็นค่าไถ่ ยอมรับว่าเสียใจมาก เงินก้อนนี้ต้องนำไปจ่ายค่าเทอม ไม่กล้าบอกที่บ้านให้รู้ เก็บความรู้สึกนี้มาสองอาทิตย์แล้วจนเครียด ซึมเศร้าไม่อยากไปเรียน จนเพื่อนสงสัยเห็นเงียบผิดปกติ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนหลังสอบปากคำแล้วได้ลงบันทึกประจำวันและดำเนินคดีให้สืบสวนหาผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี โดยกล่าวหาว่าเป็นการฉ้อโกงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นเป็นเท็จ